อิ่มแล้วเหรอลูกโอ้ยไม่ค่อยนอนกันเลยลูกเนาะวันนี้เนาะเออเอ้ยดูน้องด้วยนะลูกนะใหญ่ดูน้องด้วยนะลูก เดี๋ยวแม่เล็กก็มาแล้วลูกดื่มนมนี่ไปก่อน <laughs> ไปไหนล่ะ เศรษฐีไปไหนลูก เศรษฐีไปไหนลูกคิดถึงแม่เล็กเหรอลูกคิดถึงแม่เล็กเหรอลูก คิดถึงแม่เล็กเหรอ คิดถึงแม่เล็กไหมลูก เดี๋ยวแม่เล็กก็มานะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปรับแม่เล็กให้นะคะวันอาทิตย์นะลูกเนาะ มั่งมี มั่งมีกินนมเหรอลูกอ่ะดื่มนมเลยลูกดื่มนมก่อนดื่มนมอย่างนี้ไปก่อนนะลูกเนาะ ดื่มนมแพะไปก่อนนะลูกเนาะ ดื่มนมแพะไปก่อนเดี๋ยวแม่เล็กมา เดี๋ยวร่ำรวยล่ะร่ำรวยอร่อยไหมลูก ร่ำรวยอร่อยไหมคะดูร่ำรวย <laughs> ดูร่ำรวยอร่อยไหมคะลูกกินเลยค่ะลูกกินเลย กินเลยนะลูกนะโอเคกินซะ ร่ำรวยต้องอยู่ด้านในค่ะเดี๋ยววิ่ง ร่ำรวยไม่ดื่มอ่าเขาไม่กินนะคะนม มีแต่มั่งมีกับเศรษฐีที่เขากิน ดื่มนมให้หมดเลยลูกดื่มนมให้หมดเลย <laughs> พี่ใหญ่นอนเฝ้าน้องเหรอลูกเมื่อคืนฮะ <laughs> พี่ใหญ่เฝ้าเด้อเมื่อคืนน่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะไปไหนมาคะ อิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอคะเอ้ยคนสวยของแม่อิ่มแล้วทำไมไม่พากันนอนอ่ะลูกกินเสร็จแล้วก็พากันนอนนะลูกเนาะ เอ้ยคนสวย ไม่งอแงเลยดูไม่ดื้อเลยแต่ว่าไม่ค่อยนอนอย่างเดียว ดู เดินไปไหนอีกล่ะ เดินไปไหนลูก เดินไปไหนคะออกมาเร็วๆออกมานะออกมานะอย่าไปมั่วนะ <laughs> พี่ใหญ่เฝ้าเลยพี่ใหญ่เป็นยามเหรอลูกดูแล ดูแลมั่งมีเศรษฐีร่ำรวยเหรอคะ <laughs> อิ่มแล้วเหรอคะลูกอิ่มแล้ว มั่งมีอิ่มแล้ว จ้ะ <laughs> ไหนไปหากันนี่ โอเคห้ามดื้อนะคะ ห้ามดื้อนะลูกนะ เดี๋ยวก็พากันไปนอนนะลูกกินเสร็จ ดูดูดู
มือเอาเงินมี มี มันใหญ่จะมาซุกไงยายบอกไม่เอา
ให้ไม่ต้องกลัวค่ะลูกไม่ต้องกลัว อ่ะมานั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งคุม อ่ะพี่ใหญ่ดูแลเลยพี่ใหญ่ดูแล เดี๋ยวพี่ใหญ่พี่ใหญ่โอเค ดูดู เสียงรถเยอะแยะไปหมดเลยนะลูกเนาะ ดูเสียงเยอะแยะแยะไปหมดเลย พี่ใหญ่เป็นยามเฝ้าน้องเมื่อคืน แม่เล็กไม่อยู่เดี๋ยวแม่เล็กก็มานะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่เล็กก็มาวันอาทิตย์แม่ก็ไปรับแม่เล็กให้นะลูกเนาะ เนาะ <laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ดูแล นะคะอ้าวดูดูดูกลัวอะไรอีกอะ กลัวเสียงรถอีกอะ <laughs> เฝ้าเลยเฝ้าแทนแม่เล็กเลย <laughs> น่ารักสุดๆเลยพี่ใหญ่ เดี๋ยวต่อไปคงเป็นคิวพี่ใหญ่แล้วนะ ให้น้องๆเขาทำเสร็จก่อนนะลูกเนาะ ดู <laughs> เฝ้าน้องเหรอลูก อาร่ำรวยอยู่ไหนคะ ร่ำรวย ร่ำรวยอยู่ไหนลูก ร่ำรวยอยู่ออกมาเล่นกับพี่เขาไหมล่ะ อืมไหนร่ำรวยอยู่ไหนลูกร่ำรวยอยู่ไหนอ้าวร่ำรวยอยู่นี่พอกินเอ็ดก็หลบเหรอลูกอืมไม่กล้าออกมาเหรอลูกยังไม่กล้าเนาะยังแม่ยังไม่ปล่อยหนูเนาะ แล้วค่อยปล่อยนะลูกเนาะแล้วค่อยออกมานะลูกเนาะ หนูอยู่ในกรงก่อนนะลูกนะกินในกรงก่อนนะแม่แม่จะพาออกมาทีทีละนิดทีละนิดนะคะโอเค <laughs> เดินมาค่ะ <laughs> ไปดูน้องไหมดู กินเสร็จก็ตรวจตะเวน เดินลาดตะเวนนะคะ <laughs> ดู เขาคุมเด้ใช้ได้เลยเด้พี่ใหญ่ ใช้ได้เลยนะ ทำหน้าที่แทนแม่เล็กนะดูทำหน้าที่แทนแม่เล็กนะ เนี่ยแม่เล็กไม่อยู่นะลูกเนาะเดี๋ยวแม่เล็กมาแม่เล็กผ่าตัด แม่เล็กผ่าตัดทำหมัน ตอนนี้เรียบอ่าเรียบร้อยดีนะลูกนะ เราพักฟื้นอยู่นะลูกเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์แม่เล็กก็กลับแล้ว เดี๋ยวแม่ก็ไปรับแม่เล็กนะลูกเนาะ ห้ามเลยไปตรงโน้นลูกไม่เอาไม่ไปทางนี้ลูกไม่ไปไม่ไปทางโน้นโอ้
ให้น้องตาม
ไม่วิ่งตามน้องไป ป้าป้าเข้าบ้านก่อนเข้ากรงเที่ยงแล้วลูกเที่ยงแล้ว พี่ใหญ่ดูน้องด้วยนะลูกนะหนูดูน้องด้วยนะลูกพี่ใหญ่ดูน้องด้วยนะคะ